ใครๆก็รู้ว่าไทยแท้เจอที่ไหนก็เดินเซก็เป็นอย่างเงี้ย cause we don't stop นักข่าวเขาหาว่าเราเมา that's right พวกกูเมา but we still made it to the top. Everybody say ไทยเท Everybody say ไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการสุขศึกษา รายการเดียวในประเทศไทย ที่จะมาล้วงแคะแกะเกาเจาะลึกกันทุกแง่ทุกมุมเกี่ยวกับความรักครับ เป็นเรื่องที่หลายๆคนอยากรู้นะ แต่ว่ามักจะหาคำตอบที่กระจ่างชัดเนี่ยไม่ค่อยจะได้กัน ผมเทรนเนอร์แซกกี้รับหน้าที่ดำเนินรายการนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เป็นคลิปแรกของเราเป็นตอนแรกนั่นเองนะครับ ก็มีคำถามเข้ามาซะแล้วนะ เป็นคำถามจากทางบ้านนั่นเองนะครับ บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยคลิปแรกไม่ใช่เหรอทำไมมีคำถามจากทางบ้านแล้ว ต้องบอกก่อนเลยครับว่าผมเนี่ยเจอคนนะครับถามหลายคนมากเกี่ยวกับเรื่องของความรัก บางคนก็มาปรึกษาเรื่องหัวใจ มาปรึกษาปัญหาทางบ้านนะ บางคนก็ชอบมาถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ อยากจะถามเหมือนกันว่าหน้าผมเนี่ยมันเป็นหนังสือสุข-ศึกษาหรือยังไง หรือว่าเป็นพจนานุกรมเกี่ยวกับความรักครับพี่น้องครับ เนื่องจากคำถามมันเยอะมากนะครับ ก็เลยอยากจะมาตอบกันในรายการนี้ให้มันกระจ่างชัดกันไปเลยอ่ะ เออ เอาแบบภาษาคนพูดกันง่ายๆนะครับ จะได้ไม่ต้องไปนั่งอ่านหนังสือให้มันยุ่งยากปวดหัวครับ อย่างที่เขาบอกกันนะ เรียนไปปวดหัวใช่ไหม มีผัวดีกว่า เรียนไปปวดหัว มี มี มีผัวดีกว่า
ผัวดีกว่า
คำถามแรกครับ จากน้องไอซ์นั่นเองนะครับ ไอซ์อะไรวะ เออไม่รู้ เฮ้ยเขาให้ใช้อย่างนี้ได้ปะ เออได้ใช่ไหมชื่อนี้ได้ใช่ปะไม่ต้องนามสมมุติใช่ปะเออแม่งแม่งไม่รู้หรอกใช่ปะโอเคคำถามแรกครับเขาบอกว่าถ้าแฟนของเราเนี่ยนะใช้น้ำหอมที่แฟนเก่าซื้อให้ทั้งทั้งที่เราเนี่ยก็ซื้อน้ำหอมให้มันใช้แล้วเนี่ย เราทำไงกับมันดี โอ้โหพระเจ้านี่เป็นคำถามโลกแตกครับเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าสั่นคลอนขาเตียงได้เลยทีเดียวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยนะคุณแค่การใช้น้ำหอมนั่นเองครับน้ำหอมมันก็คือสิ่งของเท่านั้นเองอย่าไปคิดมากครับผู้ชายนะครับมันคือมนุษย์ตัวผู้นะที่ไม่ค่อยจะคิดอะไรนะสมองส่วนความคิดเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยนะซึ่งแตกต่างจากผู้หญิงนะครับที่เป็นคนคิดเล็กคิดน้อยคิดมากคิดยิบคิดย่อยคิดแม่งทุกเรื่องผู้ชายก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องพวกนี้มันเล็กน้อยมากครับในเมื่อแฟนเก่าให้มามันก็เหมือนกับของชิ้นหนึ่งที่แม่งไปซื้อมาหรือเพื่อนให้มานั่นเอง นะมันมีอยู่มันก็ใช้เท่านั้นเองครับใช้น้ำหอมกลิ่นที่คุณซื้อให้ที่แฟนอย่างคุณเนี่ยซื้อให้เนี่ย ใช้ทุกวัน มันก็เบื่อนะเป็นคุณคุณเบื่อไหมล่ะ ใช้อยู่อย่างเงี้ยกลิ่นเดียวนะสีเดียวกลิ่นเดียวตลอดเวลามันน่าเบื่อครับมันต้องมีเปลี่ยนกันบ้างให้เขาเปลี่ยนน้ำหอมเถอะดีกว่าเปลี่ยนคู่นอนข้างๆตัวนะจะบอกให้จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ถ้ามันเป็นน้ำหอมที่แฟนคุณซื้อมาเองหรือเพื่อนมันให้มาคุณคงไม่มีปัญหาใช่ไหมล่ะครับแต่บังเอิญว่ามันเป็นแฟนเก่าไง มันเป็นถ่านไฟเก่าไง คุณก็เลยคิดมากซึ่งจริงๆแล้วนะต้องบอกว่าคิดในแง่ดีครับมันไม่เปลืองตังค์อะไรที่มีอยู่แล้วก็ใช้ไปเถอะเออของเขาให้มาแล้วน่ะนะฉีดๆมันไปเถอะครับจะเป็นของใครให้ก็ไม่สำคัญเอาเป็นว่าไม่เปลืองตังค์ในกระเป๋าคุณก็พอแล้วขออย่างเดียวขอให้มันยังใช้ของคุณอยู่เหมือนกันแล้วก็มันก็ยังรักคุณเหมือนเดิมเท่านี้แหละผมว่า เคลียร์นะคำตอบนี้สรุปแล้วนี่บอกเลยนะบอกตรงบอกตรงอย่าคิดมากครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็เหมือนกันนะแค่น้ำหอมหนึ่งขวดอย่าให้มันมาทำให้ชีวิตรักของคุณเนี่ยมันล่มได้เออเอาเรื่องไปคิดเรื่องอื่นดีกว่ามีเรื่องอื่นที่มันสำคัญกว่านี้เยอะนะเรื่องแค่น้ำหอมอ่ะข้อที่สองนะครับข้อที่สองเขาถามว่า ทำไมผู้ชายเนี่ยชอบแต่เรื่องเซ็ก เออว่ะ กูก็ชอบเรื่องเซ็กนะ ชอบปะชอบปะ
ชอบปะ
เนี่ยผมถามใครนะ ชอบแม่งทุกคนแหละจริงๆเอาเป็นว่าโดยธรรมชาติแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงเองหรือแม้แต่ผมผู้ชายเองก็ชอบเรื่องเซ็กด้วยกันทั้งนั้นแหละครับยกเว้นเสียแต่ว่า คุณจะไม่ใช่ปุถุชนธรรมดานะคุณอาจจะเป็นนักบวชเป็นอะไรก็ว่าไปแต่เนี่ยมันโลกมนุษย์ครับพี่น้องเออเรื่องเซ็กเรื่องมันเรื่องธรรมชาติเรื่องบนเตียงในเรื่องธรรมชาติใครก็ชอบทั้งนั้นโดยเฉพาะถ้าไอ้คนตั้งคำถามนี้นะชื่ออะไรเนี่ยน้องอะไรน้องมิวใช่ไหม โอเค น้องมิวคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าแฟนของหนูเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะถ้ามันยังเป็นวัยรุ่น โอ้โหวัยนี้คือวัยที่อยากรู้อยากเห็นครับอะไรที่มันแปลกจากตัวมันเองเนี่ยของน้องมีอย่างของมันก็มีอย่างโอ้โหมันอยากรู้อยากเห็นครับมันอยากจะสัมผัสอยากจะจับไปซะหมดฉะนั้นอย่าไปคิดมากครับที่มันจะชอบแต่เรื่องเซ็กเนี่ยนะครับ คุณก็ทำใจมันสบายๆก็ให้มันชอบเหมือนกันไปเลยจะเป็นอะไรไปจริงไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคุณผู้ชมเรื่องเซ็กนี่เป็นเรื่องที่ทำให้หลายๆคู่นะครับเลิกกันมานักต่อนักแล้วเออจะว่าไม่ใส่ใจเลยก็ไม่ได้เซ็กเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตรักกันเลยทีเดียวนะครับก็เอาเป็นว่าใส่ใจกันนิดนึงกับเรื่องเรื่องนี้นะถ้าผู้ชายมันจะสนใจเรื่องนี้เยอะไปนิดนึงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะมันคือเรื่องธรรมชาติครับผู้ชายมันเกิดมา เพื่อสืบเผ่าพันธุ์นะมันก็หาที่ featuring ที่ซ้ำไปเรื่อยฉะนั้นน้องจ๊ะ ถ้าจะให้ดีน้องต้องไปเพิ่มเสน่ห์นะครับบนเตียงนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่มันจะได้แบบว่านะสะกิดน้องได้เรื่อยๆ น้องเชื่อพี่เถอะตอนเนี้ยมันยังใหม่อยู่นะเหมือนข้าวใหม่ปลามันอยู่กันนานๆไปเผลอๆอีกหน่อยน้องต้องเอาตีนเขี่ยมันเพื่อจะให้มาซ้ำน้องนะจ๊ะอันนั้นอ่ะและน้องจะเศร้านะครับ เชื่อว่าวันนี้สองคำถามนี้ผมตอบไปได้อย่างค่อนข้างจะเคลียร์แล้วนะครับเอาเป็นว่า แหมผมอยากตอบคำถามให้มันมันกว่านี้จังเลย ช่วยส่งคำถามที่มันสนุกสนุกแล้วก็แรงกว่านี้มาหน่อยได้ไหมอยากรู้ว่าคนส่วนใหญ่เขาอยากรู้เรื่องอะไรกันเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ อยากให้ผมหาคำตอบมาให้ หรือว่าอยากให้ผมตอบในสไตล์แบบนี้แหละนะครับ ตรงๆแบบนี้ ส่งคำถามคุณเข้ามาได้ครับสองช่องทางเลยทั้ง Twitter แล้วก็ Facebook นะครับที่ zackylive ครับผม แค่นี้เราก็สามารถสื่อสารกันได้แล้ว ถามเข้ามาครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอน รับรองว่าเปิดกันหมดเปลือกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ Subscribe นะครับ ติดตามกันด้วยกันละกัน ถ้าคิดว่ารายการนี้มันเจ๋งโดนใจคุณนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปกับผมเทรนเนอร์แซกกี้กับรายการสุขศึกษาล้วงแคะแกะเกาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ทั้งวัยรุ่นวัยทำงานหรือว่าวัยทองนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ